ช่วงเปิดประตูสู่โลกกว้าง
เก็บเข้ามาสู่ช่วง iSearch กันต่อเลยดีกว่านะครับพี่บีมครับช่วงนี้ผมมีปัญหาสิครับ
ปัญหา
ค่ะ
ก็เพื่อนๆผมมาสิครับพอ
อะไรคะ
ทำไมคะ
มาเจอผมแล้วบอกเฮ้ยตอนไปโดนหนามทุเรียนหรือว่าไปโดนอะไรมาเนี่ย
แล้ววันนั้นวันนั้นเจอโต๋นแล้วทักเฮ้ย
ทำไมอ่ะ
ทำไมโต๋นไม่มาทำไมพ่อมาแทน
ทำไมอ่ะ
โตนดูแก่มากคอลลาเจนบนใบหน้าหายไปอ่ะ
ไม่ได้เลยนะเรื่องแบบนี้ โนแล้วยิ่งจะเปิดเทอมด้วยหยุด
ใช่แล้วล่ะครับ
ใช่
เบรกไปเป็นเดือน
โอ้
ไม่ได้เดี๋ยวนะเปลี่ยนไปอุ้ยสวัสดีค่ะพี่อยู่มหนึ่งอ้าวนึกว่าอยู่มสี่
เออ
เออไม่ได้นะพี่บีมต้องช่วยต้องช่วย
ตกใจไม่ได้เลย
ต้องช่วย
มาเลยค่ะกับอุปกรณ์บริหารหนังหน้าอ่ะดูแรงนิดนึงนะแต่ว่าเพื่อทุกคนสนใจ
เออ
ค่ะ
ครับผม
<laughs> อันนี้เนี่ยเป็นอุปกรณ์หน้าตาเป็นอย่างไรเนี่ยไปดูภาพกันก่อนดีกว่าค่ะอุปกรณ์นี้นะคะเรียกได้ว่าเป็นตัวช่วยในการขยับปากหรือที่เรียกว่า
ครับ
face trainer เนี่ยทำมาจากพลาสติกผสมยางนั่นเองค่ะมีลักษณะที่อารมณ์แบบเหมือนริมฝีปากเราอะนะแล้วก็มีรอยหยักเราใส่รอยหยักเนี่ยเข้าไว้ในปากปั๊บ
อืม
ค่ะ
ปุ๊บ
ครับ
ก็เสมือนมีปากแต่ปากเบิร์นออกมานิด
เออเออ
อืม
นึง
เออเออ
คือตอนนี้เราจะเทรนเนอร์กันแล้วนะคะ
ครับ
ค่ะ
เสร็จปุ๊บเราก็ขยับขยับปากโดยการออกเสียงอักขระเช่น R A E O U อย่างนี้
พี่บีมแล้วอย่างนั้นก็ทำเองได้ไม่ต้องมีอุปกรณ์ตัวนี้ก็ได้นี่ก็ R E A O U
มันจะมีแรงต้านไง
ไม่มันจะทำให้แบบหนืดกว้างขึ้น
อ๋อเหรอ
แบบคุณอาจจะบังคับแบบบางคนพูดจาอะไรเงี้ยแบบปากไม่ขยับอย่างเงี้ยก็ทำได้
เออใช่บางคนแบบเวลาพูดก็คือไม่ค่อยอ้าปากอะไรเงี้ยเราก็แบบไม่คุยอะไร
ไม่เราไม่เข้าใจเลยว่าแบบทำไมเราแบบเออออกบริหารหน้าตลอดแต่แบบ R A E O U
ไม่ใช่ บางทีบีมต้องเข้าใจด้วยเพราะเราเพิ่งไปฉีดมานี่เรายิ้มแล้วนะ
<laughs> เห็นป่ะหลายๆคน
นี่บางทีเราโกรธแต่บีมไม่เข้าใจเรา
มันไม่มีสเกลของความที่สุดของการบริหารจริงๆ
ครับ
เออ
เขาก็เลยมีอุปกรณ์ตัวเสริมเนี่ยมาให้เราสามารถที่จะแบบอ้ากว้างได้จริง
อืม
พูดได้จริงเออ
อืม
อืม
บริหารได้เต็มสัดส่วน
ครับ
อืม
เต็มสเกล คือญี่ปุ่นเนี่ยต้องยกให้เขาค่ะว่าอุปกรณ์ความสนุก
เออ
gadget เนี่ย
เออเออเยอะเยอะเนาะ
ต้องไปญี่ปุ่นนะถึงจะเจอ
ใช
ครับผม
ใช่อันนี้ก็เลยแบบเป็นอุปกรณ์ช่วยให้เราสามารถบริหาร
่ ค่ะ
ทั้งใบหน้าของเราโดยการใส่ตัวครอบตัวเนี้ย
ครับ
ไว้ข้างในปากนั่นเอง
อืม
ราคาชิวๆสวยๆสบายๆ สามสี่พันเยนเท่านั้นเอง
สามสี่พันเยน
ราคาไม่กี่บาทนะเออ
เป็นเงินไทย
เท่าไหร่อ่ะ
สามสี่พันเยนก็ประมาณสักพันหนึ่งพันกว่าบาทพันนิด
เฮ้ย
ถ้าใครที่จะไปญี่ปุ่นก็ฝากซื้ออันนึงนะ
ฝากซื้อด้วยแล้วกัน
ๆเออ
ส่งมาที่ไอทีหน่อยนะอยากได้อ่ะ
ไม่ถ้าเกิดคุณไม่อยากจะซื้อเพราะว่าแบบคุณอาจจะแอปแบบเอ้ยเธอคือใครฉันอยากซื้อให้คุณช่วยซื้อลองแล้วโพสต์มาเป็นวิดีโอให้เราดูนิดนึง
ใช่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 
ในใน Facebook ก็ได้ดิฉันไม่เอาก็ได้นะคะดิฉันอยากจะเห็นอารมณ์ว่าคุณแบบ R I E O U แล้วเป็นยังไงเออ
เออ เออเออ เรื่องของพี่บีมเนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับความสวยความงามแต่ทีนี้เนี่ยมันมีอีกหนึ่งเรื่องที่จะให้แคร์คือเวลาที่เรานอนหลับพักผ่อนเนี่ย
ครับ
เออ
บางทีเนี่ยมันมีความรู้สึกว่าฉันนอนหลับไม่เพียงพอ
เออ
อืม
เพราะว่าคนข้างๆอ่ะขับ chopper บ้าง
เออ
เปิดหวอรถไฟบ้าง
ทำไม
เปิดเครื่อง
เหงื่อไหม
บ้านอยู่แถวไหน
ปั่นไฟบ้าง
บ้านอยู่แถวไหนอะเธอทำไมหรอ
เหงื่อ
โอ๊ยตายแล้วอารมณ์กรนสุดฤทธิ์
นึกออกไหม ชีวิตเป็นแบบนี้ตลอดเวลาและฉันก็ต้องฝันว่าฉันต้องท่องเที่ยวอยู่ในสถานที่ที่มีอุปกรณ์เหล่านี้ตลอดเวลา
เออ วอวูดตลอด
ของหมดตลอด
รู้ไหมครับว่าเขาเลิกลากันไปเนี่ยสาเหตุหนึ่งเนี่ย
เออ
เพราะนอนกรน
หนึ่งในสาเหตุเพราะการกรนนะครับ
เอาแต่ถ้าเกิดเรารักมากๆแล้วเราไม่อยากแบบเลิกลากันไปเราอยากให้คนคนนี้นอนข้างเราแต่ไม่
เออใช่
อืม
กรน
มีตัวช่วยค่ะใครที่ชอบนอนกรน
ครับ
ค่ะ
หรือนอนกรนโดยที่ตัวเองก็ไม่รู้ตัวเหมือนกันน่ะ
อืม
เออ
เรามีตัวช่วยให้
ครับผม
ค่ะ
ตัวช่วยนี้นะคะมาจากงาน International Robot Exhibition หรือ ไอ เร็กซ์ครั้งที่
ครับ
สิบเก้าประเทศญี่ปุ่นเหมือนกันเลยพี่
โอ้
โอ้โห
เห็นมาต้องเด็ดชัวร์
บีม
อืม
งานนี้นี่นะคะเขาก็จะมีการโชว์นวัตกรรมหุ่นยนต์ที่ก้าวหน้าที่สุดและล่าสุดค่ะเขาก็มีเทคโนโลยีหุ่นยนต์แห่งอนาคตที่จะมาช่วยในเรื่องของการนอนกรน
ครับ
เออ
อืม
หน้าตาน่ารักและเอ็นดูจะเป็นยังไงไปชมพร้อมกันค่ะนี
โอ้
่
นี่คืออะไรอะครับ
ยโรบอทเหรอ
นี่คืออุปกรณ์ในการช่วยนะคะเห็นเป็นตุ๊กตาหมีน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะเจ้าตุ๊กตาหมีตัวนี้นะคะจะมีการทำงานร่วมกับเจ้าตุ๊กตาตัวน้อย
อืม อืม
เออ
เดี๋ยวบอกก่อนว่าเริ่มแรกเนี่ยนะเขาก็จะให้คนลงไปนอนแบบนี้ใช่ไหมแล้วก็นอนหนุนตุ๊กตาหมีซึ่งไอในตัวตุ๊กตาหมีเนี่ยเขาก็จะมีกลไกต่างๆนานาเอาไว้แล้วแล้วก็ใต้ฟูกที่นอนเนี่ยมันก็จะมีแผงวงจร
อืม ครับ
ค่ะ
เพื่อที่จะรับกับเสียงสะท้อนเสียงกรนของเราอ่ะ
อืม ครับ
ซึ่งพอเรานอนกรนปุ๊บไอเสียงกรนของเราเนี่ยก็จะส่งไปที่ตัวเซ็นเซอร์
เออ
และนอกเหนือจากนั้นเนี่ยมันยังทำงานร่วมกับอุปกรณ์อีกตัวหนึ่งซึ่งจะเป็นเครื่องวัดระดับตรวจจับออกซิเจนในเลือดเพราะว่าถ้าเกิดเวลาเรานอนกรนเนี่ยออกซิเจนในเลือดจะน้อยลง
อ๋
ครับ
แล้วเครื่องวัดน่ารักกิ๊บเก๋มากจะเป็นตุ๊กตาตัวเล็กเอาไว้หนีบไปที่มือพอเรานอนเสร็จปุ๊บเนี่ยเนี่ยนอนบนหมีแบบนี้ใช่ไหม
อ เออ
พอเรานอนกรนเยอะๆออกซิเจนในเลือดจะลดลง
ครับ
เออ
มันก็จะทำงานสัมพันธ์กันตุ๊กตาหมีก็จะ
อ่ามาสะกิด
สะกิดสะกิดเพื่อให้แบบ
ให้เปลี่ยนท่านอน
มันไม่ถึงกับเปลี่ยนท่าแต่มันก็คือเหมือนกับว่าขยับอ่ะ
อืม
รู้ตัวนิดนึงอ่ะ
ใช่
อืม
อ๋อ
ลองสังเกตไหมเวลาที่ใครนอนกรนแล้วเราแบบเฮ้ย
อ่า
เนี่ยพอถ้าเขาพลิกนิดนึงมันก็จะแบบหายไปซึ่งถ้าเกิดสมมติว่าคุณยังนอนกรนอยู่และมีตุ๊กตานี้อยู่อ่ะแยกห้องจุดนี้จบ
มันจะหาย ใครเนี่ยมีไอเดียที่ไป search มาแล้วเจอแล้วมันเกี่ยว
อืม
เราได้ใช้จริงๆเนาะ
กับการแก้การนอนกรนได้เฮ้ยเรามาอัปเดตมาแชร์กันได้นะ
ครับ ใช่แล้วล่ะครับ
ใช่ใช่
เรามี Facebook ไม่ใช่ไว้ล่ารางวัลเล่นเกมอย่างเดียวนะจ๊ะ
ครับ
Facebook ของ ไอ ที นี่เล่นกันยี่สิบสี่ชั่วโมงนะ
อืม
คือแบบว่าฉันจะเกาะติดสถานการณ์ตลอดเมาส์มอยกันตลอดคือสามารถที่จะแบบเออเอาข้อมูลที่เป็นประโยชน์มาแชร์กันได้
ใช่
เรื่องราว iSearch ของเราเนี่ยจัดหนักในเรื่องของสุขภาพนะครับพี่บีมความสวยความงามพี่อุ้มเรื่องของอาการ
ค่ะ
การนอนกรน
กรนแต่ของผมนะครับเป็นเรื่องราวของการตรวจโรคครับพี่บีมครับ
ใช่
ตรวจ
เอ้ย
มันจะโชคดีขนาดไหนถ้าสมมุติว่าเรารู้ว่าเราเนี่ยมีสภาวะเสี่ยงแล้วเราก็จะป้องกันได้ทันนะครับ
โรค ครับตรวจเองเหรอทำเองเหรอ
โอ้
ตรวจเองตรวจเองที่บ้านแบบออนไลน์เลยนะครับ
จริงเหรอ
และที่สำคัญเป็นโรคอันดับหนึ่งที่ฆ่าชีวิตคนไทยนั่นก็คือโรคมะเร็งครับ
เอ้ยเดี๋ยวก่อนตรวจมะเร็ง
ตรวจมะเร็งออนไลน์ด้วยตัวของคุณเองครับ
เขาไปหาหมอเหอะ
ทำได้เหรอโตน
อุ้ยทำได้ให้อยากจะรู้นะครับว่าเขาตรวจออนไลน์แบบไหนแล้วก็
ไม่จบแพทย์
ไอ ซี ช่วงหน้ากลับมาเจอกันครับ